สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ครับ ครับวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ ที่ว่าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เสียงอยู่ๆก็ลดเองนะครับ แบบอัตโนมัติโดยที่เรายังไม่ได้ไป ตั้งค่าหรือปรับเสียงเลยนะครับผม ปัญหานี้นะครับเกิดจากนะครับ ทางคอมพิวเตอร์นะครับของเราหรือระบบนะครับ Windows ของเรานะครับ เขาได้ปรับแบบอัตโนมัติ เพราะว่าถ้ามีการโทรเข้ามาด้วย Line หรือเฟซนะครับ หรือ Skype หรืออะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารเข้ามานะครับ ทาง Windows นะครับ เขาจะเปลี่ยนให้เป็น 80% แบบอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า จะได้ไม่รบกวนเสียงต่างๆนะครับ ที่เข้ามาในการสื่อสารนะครับ อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็เสียงก็จะได้ไม่ดังมากเกินไปนะครับ ถ้าเลย 180 ไปเขาจะลดให้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เลยเหตุผลว่าทำไมอยู่ๆเสียงใน Windows ลดไปเองนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมมาบอกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสงสัย วิธีการแก้ปัญหาก็ง่ายๆครับ ให้เราเคอร์เซอร์เมาส์มาคลิกขวาตรงที่ไอคอนนะครับ เนี่ยครับ ไอคอน ลำโพงนะครับ หรือ speaker นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Sound ครับ แล้วก็มาที่ Communication นะครับผม เนี่ยครับ คลิกเข้าไปนะครับ สังเกตไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะมี Volume Sound by 80% นะครับ ถ้าเรามาตั้งนะครับ แล้วมีการสื่อสารเข้ามานะครับ หรือเราใช้เสียงนะครับ จะมี 50% ด้วยนะครับ ลดไปครึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ วิธีแก้ก็คือ no nothing นะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ นะครับ no nothing กด apply ครับ กดโอเค นี่ครับ ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็มีอีกวิธีในการเช็คด้วยครับ ก่อนที่เราจะทำนะครับ ก็คือ มาเช็คตรง sound เนี่ยครับ Volume Mixer นะครับผม เนี่ยครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมาดูเลยครับ สมมุติว่าถ้าเราใช้ ในที่นี้ผมใช้ Sound System อยู่นะครับ แล้วผมใช้โปรแกรม Camtasia นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเต็มหมดเลยนะครับ แล้วตัวแคปหน้าจอก็ยังไม่เต็มก็ประมาณ 92 นะครับ นี่ครับ อันนี้คือมาเช็คได้เลยนะครับ แล้วก็อีกวิธีครับผม ให้เราคลิกขวาครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Device Manager ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดปัญหาเสียงอยู่ๆมันก็ ลดไปเองนะครับ แล้วก็มาที่ Audio Input นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่ Speaker ตรงนี้ครับ คลิกขวาครับ กดอัปเดตเลยครับ แล้วก็ Search Auto กดคอร์สนะครับ อันนี้ก็คือการมาอัปเดต driver เสียงด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่หลักๆนะครับ วิธีการก็คือคลิกเข้าไปที่ขวา ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ Sound นะครับ แล้วก็มาที่ Communication มาปิดตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเสียงเราลดไปเองอัตโนมัตินะครับ เกิดจากตรงนี้แล้วครับ คือเขาจะลดให้เหลือ 80% นะครับ เสียงก็จะเบาลงนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการนะครับ แก้ปัญหานะครับ ที่ว่าเสียงในคอมของเราอยู่ๆก็เสียงหายนะครับ แล้วก็เบาลงนะครับ แล้วก็พร้อมวิธีการเช็คนะครับ ว่าเสียงหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็มาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง volume นะครับ เรื่องเสียงในคอมนะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้อยู่นะครับผม แล้วก็ลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับ น่าจะเกิดประโยชน์นะครับผม โอเคครับผม คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากให้ผมสอนอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้เลยนะครับ ก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ